สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนนาคอุ้มพ่อจากรถเข็นเดินขึ้นโบสถ์ในโลกออนไลน์ได้มีการเผยภาพเหตุการณ์สุดซาบซึ้งเมื่อนาคหนุ่มอุ้มพ่อที่เดินไม่ได้จากรถเข็นเดินขึ้นบันไดเข้าไปในโบสถ์เพื่อร่วมพิธีอุปสมบทลูกชายหลังจากนั้นพอเป็นพระแล้วก็ยังอุ้มโยมพ่อลงมาจากโบสถ์ด้วยตัวเองอีกด้วยเรียกได้ว่ากลายเป็นภาพที่สร้างความตราตรึงใจแก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ